โอเคครับ ตอนนี้นะครับ สมัยบอกว่าจะมาแข่ง พี วี พี นะครับ ไม่เห็นมีครับ โบแบน หานอังวะครับ อันนี้กล่องผมนะครับ เอส จี กับอันนี้ให้แต่ว่าผมคนเดียวครับ สำหรับ พี วี พี ล้วนครับ ปั๊บโอพีไปแล้วอีหนู เอ้ย โอ้โหเลือก เลือกได้ เลือกได้ โอ้ย เกือบเลย เอ้ยเอ้ยผักตก ผักตกทำไม นกกาโบยบินออกหากิน โอ้ย ดันสิโว้ย ไปเองก็ได้ โอ้ย ปล่อยละ เอ้ย โอ้ยยากเกิน แอดครับช่วยผม มันทำยากไหมเปล่าครับแอด แอดลองทำไหมครับ ยากมากเลยนะครับ แอดทำอย่างนี้กับพวกผมหน่อยครับแอด มันยากไหมครับ สองนาทีแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ผมปั๊บ set home เนี่ย ครับ set home แอนไปเลย เกมผมว่าอย่างนั้นแหละโอ้น่าเบื่อ หลบสิวะ มันยากไอ้ตรงนี้นะครับ นะครับ เนี่ยครับ มีเงินแคทเลยครับ ผมนี่กลายเป็นเงินแคทเลย โอ้ มีเงินแคทก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ มันสามารถเดินมาสี่บล็อกครับ จะตายแล้ว เอส วี เอฟ ครับบอกว่าจะตาย ฟาสหรือเขาเรียกว่าบาสเทพครับ เทพจริงๆครับตายไปหลายทีครับ ก็โหลดอย่างนี้ครับคนเทพ เดี๋ยวคอยดูนะครับขั้นท้ายผมตกครับ ชาดำชาดำ ชนะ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  มาเร็ว ชนะชนะชนะครับ พวกคุณอ่ะทำไมกากจังอ่ะ ป้า ผมอันนี้ครับผมพูดอากากครับ ขอโทษ แต่ทำไมเอแอดมินเขายืนงง เฮ้ เห็น แต่ตอนแรกผมเห็นแต่ตอนนี้ไม่เห็น ใช้ได้ เฮ้ย มาเร็ว ชาดำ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  ฮึดจ้ะ ฮึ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  อืมขอแบ็กหน่อย V A C K เออแบ็กไม่ติดวะ แบ็กไม่ติด แบ็กไม่ติดครับท่านผู้ชมช่วยแล้วครับ เฮ้ย สวยแล้วครับทำไงดีครับ ได้โฮมโซนคืออะไรครับ โอ้โห โอ้โหตัดไม้ครับ ดูสิครับคุณเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมครับ อังเคิลพันกวัตครับโอ้โหสกินโหดนะครับเนี่ย ประชดครับอ้าย เจ็บมากครับ ถ้าใครไม่มีอาหารครับได้อย่างนี้ครับตายแน่นอนครับ เชื่อไหมครับ นี่ครับ โอ้โห โอ้โห ยากเหลือเกินครับ กูตก เล่นอยู่นั่นเลยเดี๋ยวตกขึ้นมาว่าตบ อือหืออือ อือ เจ้า อือ เกือบแล้ว บอกแอดรอรับ โอ พี แต่ผมมี โอ พี อยู่แล้วครับ ไม่เห็น skin ใหม่ผมเลยเฮ้อ เฮ้อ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 อ้า เมื่อคุณกระโดดมากก็เป็นอย่างนี้ เออผมเป็นกองมาใหม่ แล้วที่นี่คืออะไรครับ อ๋อ สร้างบ้านใหม่เหรอครับ เฮ็ดนายไม่เห็นเลยอ่ะฮะอันนี้บ้านแอดเอ้ายังยืนตายที่เดิม แล้วผมเชื่อส่งเคาะไหมเนี่ย ทับคิว ลองนะครับ ผมจะช่วยส่งเคราะห์คุณเองครับ ไม่ต้องห่วงครับ คุณได้ไปดีแน่ครับ เฮด ห้าห้า ศูนย์โอครับ บ๊ายบายครับ ฮะ ทำไมเป็นอย่างนี้ กูให้มึง กูไม่ได้ให้กู แม่แมงม่องแบบนี้แมงม่องอ๋อฮะอ๋อฮะ ครับ ครับ เก็บ หนึ่งครับเริ่มจากอ้าย เก็บเกม หมด หมดครับหนึ่งครับ แล้วคุณก็จะหลุดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วตอนนี้กี่โมงครับ ได้กี่นาทีครับ อ๋อ ตอนนี้แปดสามแปดสองครับ เหลือแค่ เหลือแค่นิดเดียวครับ โดโดโดเหลือแค่ห้านาที อืม เข้าผิดเข้าผิดแล้วเดี๋ยวก็ไปโหลดอันนี้ก่อนนะครับ ในการเปลี่ยน skin ของเรานะครับ เราจะไม่ใช้ชื่อครับ เดี๋ยวเราจะใช้แอปครับ แอป skin Minecraft ครับ แต่ผมจะใช้เป็น skin นี้ครับ นี่ครับ สเตลเลอร์นะครับ แต่ผมไม่รู้จะเอาชื่ออะไรดีครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อยได้ไหมครับ นะครับ แต่อันนี้ถ่ายทอดสดอยู่นะครับ ในบีเตอร์เดอะทวีตุ๊บปึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ก่อนอื่นนะครับ ผมขอลบความจำออกก่อน โอเค โอเค มันติดตั้งอยู่ตรงไหนเนี่ยนะ เออ ชื่ออะไรดีครับ เอาก๊อตไหมครับ เออ หาก่อนครับอ๋อ เทนะ แม็กวิวครับ ลองแม็กวิวหน่อย วิวครับ มีไหมครับ โอ้โห ทุเรศมากครับ แรนดอมเลยครับ ดูครับ อันนี้ก็ ไม่เท่นะครับเนี่ย อืมก็พอใช้ได้แต่ไม่ถือว่าเท่ อันนี้ยิ่งไม่เท่ครับ อันนี้ฟินครับ ฟินแปลว่าอะไรครับ ฟินาเล่ครับ เคียต้อมพีพีพิงเหรอ คือใครครับ ซีสี่คือใคร แฮมเมอร์สตอร์เอนเดอร์แมนเหรอครับ เอนเดอร์แมนคือใครครับ What the ทำไมผมกดไม่ได้แล้วอะ เออ เราขอเป็นเอ่อ เอ็ม เอ Monkey ด้วยกันครับ กี้ครับ สกิลที่ผมชอบที่สุดในโลก ฮะ ทำไมกดไม่ติด ครับ ฮีโร่บายทั้งตัวใหญ่มาเลยครับ ห้ามมีตัวเล็กสักตัวหรอ ฮีโร่ ไหนลองครับ Apply Skill Block Launcher ครับ เฮ้ย กดผิดครับ ถ้าคุณอยากเปลี่ยน skin ที่กดอันนี้ Import เลยครับ แล้วอันนี้ได้กี่ อันนี้ครับ สิบเอ็ดแล้วเหรอครับ น่าเสียดาย เดี๋ยวผมถามก่อน เห็น skin ผมไหมครับ เซิร์ฟเมื่อกี้นะครับเซิร์ฟนี้ เห็น skin ผมไหม ฮีโร่บาย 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 เห็น skin ผมไหม ก็คือฮีโร่บาย อืม ป๊าบเดอะเทพ เทพเทพเทพ ใครเห็นจะกินผมบ้างครับ สิบสามแล้วเหรอ ทำไมเวลามันช่างเร็วเหลือเกิน อือฮึสวยสวยสวยโทษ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  โอเคครับ ก็พิมพ์ใหม่กันครับ เร็วๆครับ ผมต้องรีบตัดครับ แล้วเขาก็จะหลุดทันทีทันใดครับ เขาไม่หลุดครับ ดูสิครับ เขาไม่หลุดแล้วทำไมผมหลุดครับ เขาหลุดนี่หว่า <laughs> อ่าอ่า นี่ครับคือสปา อืมเท่เหมือนกันนะครับ นี่คือเขากดป่าไม้มาครับเนี่ย โอ้โห นี่เขาครับให้ของครับ พี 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 เหรอ สีน้ำเงิน ตอนนี้นะครับทุกคนกำลังทำศึกหนักครับ โอ้โห ถ่ายทอดสดครับ